Vocabulaire la politique et la société การเมืองและสังคม L'État รัฐ La République française a un drapeau bleu blanc rouge ธงชาติสีน้ำเงินขาวแดง Un hymne national La Marseillaise L'hymne national ก็คือเพลงชาตินะคะ เพลงชาติฝรั่งเศสชื่อ La Marseillaise ต่อไป Une personnification Marianne Personnification ก็คือบุคคลสัญลักษณ์ บุคคลสัญลักษณ์ก็คือบุคคลในจินตนาการที่เป็นตัวแทนของไอเดียความคิด หรือเป็นตัวแทนของประเทศ ซึ่งประเทศฝรั่งเศสก็จะมีบุคคลสัญลักษณ์คือมาเรียนนะคะ มาเรียนก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งในจินตนาการนะคะ ลักษณะที่สำคัญก็คือนางจะสวมหมวกที่เรียกว่า Le bonnet phrygien ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ Une devise liberté égalité fraternité คติพจน์ประจำชาติ เสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ Le président de la République chef de l'État ก็คือประธานาธิบดีหรือประมุขแห่งรัฐ Le président reste au pouvoir pendant cinq ans ประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่งวาระละห้าปี Il nomme le Premier ministre ประธานาธิบดีเป็นผู้แต่งตั้งหัวหน้าคณะรัฐมนตรี ก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ หรือที่เรียกว่า le chef du gouvernement. Le chef du gouvernement forme un gouvernement. Il nomme les ministres et gouverne en respectant la Constitution. นายกรัฐมนตรีจัดตั้งคณะรัฐบาล แต่งตั้งรัฐมนตรี และบริหารประเทศโดยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ La France a un régime parlementaire et démocratique. C'est une démocratie. ฝรั่งเศสมีระบอบการปกครองแบบรัฐสภาและเป็นระบอบประชาธิปไตย Le peuple est représenté à l'Assemblée nationale par les députés qui ont le pouvoir législatif. ประชาชนมีผู้แทนในสภาแห่งชาติ ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีอำนาจในการออกกฎหมาย Les finances de l'État proviennent des impôts payés par les contribuables. รายได้ของรัฐมาจากภาษีที่ประชาชนจ่าย Les consommateurs payent la T V A sur les produits achetés. ผู้บริโภคจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ แวต นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการเคลื่อนไหวทางสังคม Les mouvements sociaux. Une manifestation การประท้วง Les manifestants ผู้ชุมนุมประท้วง Une banderole ป้ายประท้วง Manifester ทำการประท้วง Manifester เป็น verbe นะคะ เป็นกริยา Les manifestants manifestent. Ils défilent à la place de la Bastille. กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง พวกเขาเดินขบวนไปที่จัตุรัสบาสตีย์ La grève การนัดหยุดงาน Quand des salariés sont mécontents, ils s'arrêtent de travailler. Ils font grève. เมื่อลูกจ้างเกิดความไม่พอใจ พวกเขาหยุดงาน Ils se mettent en grève. นัดกันหยุดงาน Les grévistes appartiennent souvent à un syndicat. ผู้ที่หยุดงานประท้วงมักเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงาน สหภาพแรงงานก็คือสมาคมที่ปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของพนักงาน Une association de défense des intérêts des salariés. Ils sont syndiqués. พวกเขาเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน ต่อไปมาดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ Les relations internationales. La France a une ambassade dans la plupart des pays du monde. ฝรั่งเศสมีสถานทูตในเกือบทุกประเทศทั่วโลก Un ambassadeur représente la France. Il permet à la France d'avoir, d'établir ou de reprendre des relations diplomatiques. ทูตเป็นตัวแทนประเทศ ทำให้ฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆ สร้างความสัมพันธ์ทางการทูตหรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เก็บเอาไว้เป็นความรู้ทั่วไป หรือเอาไว้ออสอบ examen civique อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ la politique et la société การเมืองและสังคมของฝรั่งเศส สุดท้ายนี้ก็ขอฝากหนังสือของ French Kit ยี่สิบ ด้วยนะคะ หนังสือเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเอง ทุกทักษะฟังพูดอ่านเขียน ที่ไทยหาซื้อได้ที่ร้านศูนย์หนังสือจุฬา ร้านคิโนคุนิยะ แพลตฟอร์ม Shopee ร้านศูนย์หนังสือจุฬาออนไลน์ ส่วนที่ฝรั่งเศสติดต่อเราโดยตรงทาง ไลน์ ทาง Facebook หรือทาง YouTube ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Au revoir.